ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนานะคะ งวดนี้พระอาจารย์มาแปลกๆนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ปกติแล้วพระอาจารย์จะให้ล่างอย่างเดียวนะคะ งวดนี้ให้บน แล้วก็ล่างนะคะ แยกกันให้เน้นบนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งนะคะ พระอาจารย์มั่นใจทั้งบนทั้งล่างแล้วข้างล่างนี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว15ใบนะคะตัวเน้นนะคะ ซื้อไว้15ใบจะเป็นเลขตัวใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนา งวดวันที่30ธันวาคม2566นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้า ได้ยินบ่
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ ลุงเฮงว่าโทรหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บ่รับสาย
อัน พอดีปิดเน็ตเสร็จแล้วช่วงปิดเน็ต
ค่ะ
อัน งวดนี้ คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเลข ตามเลขสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดแต่ว่าคันไปถึกตัวตัดมันก็
ค่ะ
อัน บ่มีแนวสิเว้า คันไปถึกตัวตัดมัน
ค่ะ
งวดนี้ เลขสูตรนั้นมันเป็นคี่คี่ มันบ่เป็นคู่คี่
ค่ะ
เบิ่งเบิดคู่สูตรแล้วลุงเฮงมานำบ่ล่ะ
ลุงเฮงบ่มา ลุงเฮงครับ
บ่มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
ลุงเฮงจะมามื้ออื่นมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดถนนอยู่บ้านค่ะบ่ได้มา เฮ็ดถนนอยู่หน้าบ้านว่าจะมามื้ออื่น
อัน เลขสูตรล่างนี่มันเป็นคี่คี่ มันบ่เป็นคู่คี่แล้วมันก็บ่เป็นคู่คู่คู่
ค่ะ
มันเป็นคี่คี่งวดนี้ หลักสิบนั่นมันมี1มี7มี9หลักหน่วยนั่นมันก็เป็นเลขคี่คือกัน ตัดแล้วมันเลยเหลือ1 7 9
ค่ะ
ผู้ใดมัก จับคู่ตัวใดก็จับไปแต่ว่าอาจารย์สิเน้นให้คู่เดียวคือเก่า
ค่ะ
ให้97หางเดียว
97 97หางเดียวเป็นล่างอย่างเดียวมีตกกันบ่ค่ะพระอาจารย์
กัน91
กัน
กัน91
กัน91
มันเหลือเท่านั้นคันมันเลขมันเป็นจีขีเพราะว่า3กับ5น่ะไปนอนหน้าแล้วบ่มา
<laughs>
<laughs> ไปนอนหน้า3กับ5ไปนอนหน้ามันก็เลยเหลือ1เหลือ7เหลือ9 อยู่ทั้ง10ทั้งหน่วยอยู่ทั้ง10ทั้งหน่วย
ค่ะ
บานี้ อันเน้น97กัน91มีเท่านั้นล่ะ ตกกัน แต่ว่างวดนี้อันนนทิยาโชคดีได้เลขบนไปนำเด้อ
ค่ะ
อันเลขบนนั้น
997นี่เป็นเลขล่าง
ปกติให้ตาเลขล่าง
ค่ะ
งวดนี้สิให้เลขบนไปนำห้าเทียมันมีโชค
ค่ะ
เลขบนเพราะว่างวดบางหันกับเขาอยู่
ค่ะ
เลขบนนั้น มันมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย6กับ7เน้นไปที่เลข7
ค่ะ
อันสองตัวนั้น เอา6 7กับ7ไอ้76ไอ้74กับ76เน้น74บอกผิด
74 74เป็นตัวเน้น
74 76
ตัวกันนี่เป็น7
เน้น อันตัวกันนี่67เอ้ย6 64ตัวกัน64มัน74 64
ตัวเน้นคือ74ตัวกันคือ64แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แมนกัน3ตัวน่ะเอา1ไปใส่174 164
174 164
แมน
ถ้า
คันเลขออก64หรือว่า74แต่ว่าเน้นไปที่74คันมันออกภายใน2ตัวนี้ อันหลักร้อยมันบ่มาตัวอื่นมันมีแต่หนึ่งตัวเดียว ตามสูตรของมันตามสูตรมันเคยมามันตามสูตรมันเคยเข้าจังซั่น
หลักร้อยนี่
ตัวอื่นมันก็
หลักร้อยนี่เข้าประจำบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นหลักร้อยนี่เข้าประจำ
สรุปว่างวด
มันเคยเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งอย่างเดียว หลักร้อย
นี้พระอาจารย์ให้ทั้งบนทั้งล่าง
ให้ทั้งบนทั้งล่าง เน้นไปที่174
ค่ะ
กัน164สองตัวให้74 64 บน
ค่ะ
อันนี้บน มีซ้ำนี่มีซ้ำ
ข้างล่างกับ97กับ 91ตัวเน้นก็คือ97เป็นบ่ค่ะพระอาจารย์
97 แมน
แยกบนแยกล่าง
เน้น 97แยกบนแยกล่างหมด บนก็คือบนล่างก็คือล่าง แต่ว่า97นี่พระอาจารย์ โอ้ลุยลอตเตอรี่ไปหลายแล้ว
ได้ลอตเตอรี่จักใบล่ะค่ะพระอาจารย์
ได้
เพิ่นเอามาส่งจักใบ
บ่แม่นสิ 15ใบแล้วบ่
อื
ลอตเตอรี่
ม
97ก็97ว่ามัน15ใบ
97 15ใบแล้วหนึ่ง
91ได้4ใบแค่นั้น
174นี่ได้จักใบแล้วค่ะพระอาจารย์
อัน ตัว174นี่บ่ทันได้บ่มันบ่มี
ค่ะ
แต่สองตัว มันมีแต่สองตัว74กับ64เลยบ่เอา
สำหรับข้างบนกับข้างล่างนี่
เพราะว่ามัน
ข้างบนกับข้างล่างนี่พระอาจารย์มั่นใจ บนหรือ
มั่นใจทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อมั่นใจทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ แม่น
อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นก็ ให้ แยกบนแยกล่างนะคะ เพิ่นบ่ให้หลายโตนะคะให้น้อยๆสำหรับคนทุนน้อยนะคะแนวทางของพระอาจารย์จะให้แยก ทุกครั้งเพิ่นจะให้ล่างตลอดนะคะงวดนี้พิเศษให้บนไปนำนะคะงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะ เพิ่นก็แยกบนแยกล่างให้ สำหรับข้างล่างนี่ให้97เป็นตัวเน้นนะคะเพิ่นได้15ใบลอตเตอรี่15ใบคือ97นะคะ91เพิ่นได้แค่4ใบนะคะเน้น97 91เป็นตัวกันนะคะ สำหรับข้างบนเพิ่นให้74เป็นตัวเน้น64เป็นตัวกันนะคะสำหรับเลข3ตัวเลขหลักร้อยคือ1นะคะ174 164นะคะเน้นที่174ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาขอจบคลิปพระอาจารย์ปริศนาไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ